นี่นะคะ ทุกคนถ้าใครที่แบบว่าไอ้นี่เนี่ยค่ะมีอย.นะคะ สามารถตรวจสอบช่วยเรื่องอะไรนะคะ
ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของแบบว่าโควิดเพราะว่ามันมีสารของกระชายขาว
อ่า
อันนี้คือได้รับการวิจัยมาจาก มหาลัยมหิดลแล้วเรียบร้อย
ไอ้ที่วิจัยเนี่ยไม่ใช่วิจัยตัวอาหารเสริมนะ วิจัยสารสกัด
ชาย
ใช่คือ
นะวิจัยสารสกัดจากกระชายขาวกระชายขาวช่วยยับยั้งแบคทีเรียพวกนั้นได้
ขาว ชายขาว
ใช่
ไวรัสได้ไอ้ตรงนั้น
ไวรัสไวรัสไม่ใช่แบคทีเรีย
ไม่ใช่แบคทีเรียไวรัส
แล้วก็ ที่สำคัญนะ มันช่วยเพิ่มออกซิเจนการไหลเวียนในร่างกายเรา
เจ็ด
คือคนที่แบบในร่างกายเราตอนที่เป็นโควิดเขาจะให้วัดออกซิเจนในร่างกายเราตลอด
ออกซิเจน
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคนที่สูบบุหรี่
อ่า
ดูด pod นะสูบบุหรี่ดูด pod หรือว่าเป็นสูบแบบพวกบรรดาแบบปะดูดกัญชาเอาง่ายๆอะนั่นแหละดูดบุหรี่นะคะผัวใครเมียใครนะคะที่ดูดบุหรี่จัดๆนะคะดูดบุหรี่จัดๆดูดควันจัดๆนะคะหรือว่าสูบฝุ่นจัดๆหรือว่าอยู่ทาง
ฝุ่น PM 2.5
2.5ก็ช่วยได้
PM 2.5 คนในกรุงเทพคนในเมืองอย่างเงี้ยหรือว่าทางเชียงใหม่คือ PM หนักมากนะเอาตรงๆโหบางทีขึ้นพันอะงงมาก